มันสิปล่อยกล้วยแหลมเนี่ยให้ปล่อยมันเป็นสารเนี่ย
จ้า จ้า แม่นี่หูหูก็
เออ
อืม แขนอันตันดีครับ
บ่ได้เลี้ยงหัวหารแผนมาพี่พี่เนี่ยไม่เนี่ยเนี่ย
บ่บ่มีหัวอาหารค่ะบ่มีเลยถามโหลดบ้านนอมนี่ช่วยหนูบ่มีหัวอาหารเลย
พี่พี่เนี่ยปะ
บ่มีว่าหัวอาหาร
เนี่ย
หมู่ข่อยคนคนมาเบิ่งแบบว่าโอ้คืออ้วนคือตันค่ะเสียว่า
พี่
<laughs>
ไอ้เพิ่นถ่ายรูปแม่ลูก
อืม
อย่าอย่า
อืมมันหูอยู่ดอก
โอ้ยดอก
จ้ามันหูอยู่
หูอยู่ดอกหูอยู่ดอก
หูอยู่ คนมามันก็เป็นจังซี่ล่ะคนมาเบิ่งมัน
โอ้มีแต่ตัวงามๆกินไหมก็ธรรมดาแหละ
เดือดหนา
จ้าจ้า
ครับ กินไหม
โอ้ ออกกล่องในงานเฉยๆเฉยๆก็งานก็ได้สร้างคนกระถ่วงเนาะ
<laughs>
จ้ามันที่มันใหญ่หนังหนา จะเป็นแม่พันธุ์อยู่ในฟาร์ม
โอ้ งามอีหลีตัวนี้
สิกล้าซื้อตัวใดนี่
<laughs>
จ้า
อย่าอย่าอย่า
จ้าลูกลูกมันดากมัน
อ๋ออันนี้อันนี้ผสมโตทั้งเบิดเลยแม่นบ่ครับทั้งสองแม่
จ้า คือละตัวละพันสองพันสอง
อ๋อครับ
ลูกมันก็ออก
จ้า
สองแม่
จะเป็นแม่พันธุ์ในฟาร์ม
เดี๋ยวนี้ก็เหลืออยู่สี่ตัวนี่แหละแม่นบ่ครับ
จ้า
สองแม่ไม่ลูกติดบัดตัว
จ้าจ้าลูกว่าลูกลูกโตลูกแรก
เออ
ลูกแรก
ตัวนึง เดี๋ยวจะหาวัน
ปวดเป็นดากมันไม่เห็นดากเป็นปั่นเป็นปั่น
<laughs>
อะไรไปช่วยยี่สิบตัวมัน
ยี่สิบกว่ามือตัวนี้เห็นบ่
จ้าจ้า
ตัวนี้จังออกมือ
ตัวนี้เป็นจะหามือ
ตัวนี้หามือ
จ้าตอนนั้นยี่สิบสองมือ
ตัวนี้ยี่สิบสองมือลูกตัวนั้น
จ้าบางดากมันเนี่ย
แม่ฝากไปท่าน
แม่ดำคน
แม่ดำพุ่นเด้อแม่ดำนี่แม่ดำนี่ตัวนี้
จ้า จ้า นับลูกมันน่ะย่างไปหาอยู่
มือตัวนี้
แล้วคนว่าเบิ่งแบบนี่ละแม่แม่นี่แหละ
โอ้ใหญ่ งามอีหลี
ลูกมัน เห็นไม่ของเดียวมันหรอกว่าเด็กแต่ดอกของอื่นหลายคือ
หลายดอก
<laughs>
เขาก็มาเบิ่งเขาก็มาเบิ่งคอกนี่แหละ
บ้านกะหลายกล้วยเต็มกล้วย
บ่เลี้ยงหลายก็หลายโพดมาหั้งเป็น
กล้วยสี่สิบอันตัว
ยาหลาย
ออดปอด
บ้านกะหลาย
โพด
แอดแปด
เขาก็มาเบิ่งคอกเดียวนี่แหละ
กล้วยเลี้ยงกล้วยง่วงกล้วยออกไปได้แบบ
เออ
รถกว่าจะแปดดอก
กล้วยเลี้ยงหลายไปได้บ้านกะหลาย ออกไปได้แบบ หลายคน เขางามเลยเนาะเขา
คนเบิ่งถ่ายรูปแม่ลูก
อืม
คนลูกมัน ด่าเขา
ไอ้ตัวนี้ตัวนี้ก็เป็นลูกแม่ดำ
จ้า
แล้วก็ตัวตัวนั้นก็ลูกก็นอนอยู่พุ่น
ตัวนี้ จ้าจ้า
ลูกได้จักเดือนก่อนแม่
ลูกยังลูกได้สี่ได้หาหมื่น
หามือ
โอ้ โอ้ไม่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 
อันนั้นก็ได้ยี่สิบกว่ามือออกได้ยี่สิบกว่ามือมันซ้ำได้ละยี่สิบกว่ามือ
ไม่ไม่ โอ้ โอ้โอ้โอ้ลูกก็นอนอยู่พุ่น
จ้า มันแรงหาวบางบางหันไปลูกไปลูกไป้
โอ อ่าลูกแล้วลูกแล้วเออ
น่า ลูกมัน
<laughs> ลูกทึก
บุญยังเขาก็เดินบุญท่านฟัง
อืมเปียง
จะนี่ล่ะ
เอ้า
อันคนมาหาเส้นข่อยเนี่ย
มึงเหี่ยวอ่ะ
ก็บังได้แล้วว่า
บ่ทันฟังมันสามารถไหม
จ้าบุญท่านฟัง
บ่มันต้องค่อยดิบ่มีค่อยดิล่ะ
ซึ่งหลอด
เพิ่นเพิ่นเอิ้นคือจังซี่ล่ะเส้น
รอด โอ
เพิ่นว่าเพิ่นเส้น
้ บ่ได้เพิ่นได้เสื่อมให้ที่เหี่ยวอ่ะ
ลูกอันผู้ใหญ่ๆสูงๆกันบ่ครับใหญ่ๆสูงๆ
มันมันสูงเลยเพิ่น
นี่ล่ะนี่ล่ะเพิ่นว่า
เออกะเหี่ยว
มันพี่น้องตัวไก่เด้
จังได๋บ่ฮู้จัก
พี่น้องตัวไก่น่ะ
อืมอืมอืมดูไปโลด
อาจารย์เหี่ยวรถเหี่ยว เหี่ยวรถ
ป้าดถึงตัว
นี่ล่ะเป็นคนมาถ่ายเอาตัวนี้ล่ะ
อยู่ในคอก อันลูกตัวเทิกลูกพ่อใดครับนั่น
บักหยังบ้านนุ่นบ้านน้องคำเนี่ย
ผสมโตคือผสมหลอด
ผสมโต
อ๋ออ๋ออ๋อครับ
นี่ออกได้สี่หมื่น
อันนี้กับผสมโตคือกันบ่เนี่ย
จ้า จ้าสี่หมื่นโตละพันกว่าพันกว่าแม่ลูก
อ๋อ อ๋อครับ
เฮาเซิงโตละพันกว่า
ตัวตัวตัวคือตัวแมวตัวนี้
ตัวถึก
โอ้เทิกทั้งสองเลย
ขาใส่ถุงขาเบิดข้อเขา
อ๋อ
ตัวนั้นเลยยี่สิบหมื่น
โอ้แม่นี่แม่
จ้านี่ล่ะคนมาเบิ่งตัวนี้ล่ะ
ป้าถึงตัว
โอ้โห
อืม
นี่ล่ะคนไทยตัวนี้ล่ะ
วันเวลามันนี่วัน มันจบมันจบลิ้นวัน
ไปให้แสนหา
อ่าตัวเดียว
ได้ตัวเดียวแม่เดียว
โอ้
แล้วสั่น
โอ้ตัวใหญ่ งามอีหลีตัวนี้
ตัวตัวหนึ่งหนูขายแสนเก่า
สูง
อืมครับ
คู่มันคู่ตัวนี้
ครูมัน
ขายไปแสนเก้าหมื่น
โอ้
โอ
คนไป้ขายสามแสนหา
โอ้ค่อยผมท่องเสียเลย
นี่แหละคนทำมาถ่ายรูปนี่ถ่ายถ่ายตัวนี้
อืมแม่นแม่นครับแม่นครับเห็นเห็นในเฟซในไลน์นั่นแหละครับผม
จ้า จ้านี่แหละถ่ายตัวนี้ลูกสาวกับถ่ายไปนี่แหละตัวนี้แหละ
โอ้
หนูเล่นว่าเป็นดอกนี่แต่คนมาถ่ายไป้
โอ
โอ้กินก็กินธรรมดาบ้านเมียงเฮานี่ล่ะแม่นบ่
จ้ากินธรรมดานี่แหละยาเจ้า
บ่ได้บ่ได้หัวหารบ่นี่
บ่บ่มีหัวอาหาร หนูจะเงินมาใส่มาถึงหัวอาหาร
อืม <laughs> แม่นอยู่ซื้อวาสนาสนายดอก
จ้า หายากินกับแห้งมือละหาคนหาคน
โอ
หายากั้บผัวสองเจ้าเถา
ครับครับ โอ้
นี่ลูกมันเลยสี่หมื่น
ลูกตัวลูกมันลูกมันถ้าลูกมัน
เดี๋ยว นี่ลูกได้สี่มื้อ
จ้า ออกมาได้สี่หมื่นนี่
สี่มือบ่นี่
อืม
อันนั้นได้ได้ยี่สิบกว่าหมื่นตัวนั้น
ตัวนั้นยี่สิบกว่ามือ
นี่ค่ะ จ้าตัวนั้นยี่สิบกว่าหมื่นตัวนี้ตัวนี้สี่ห้าหมื่น
ตัวนี้นี่ก่อนเนาะ
อ่า
ปาดตัวใหญ่ตัวงามตัวนี้ไหม
บ่ได้ลามบ่บ่ได้ออกใส่เล่มบ่ลามของเล่มหนาเนี่ย
บ่ บ่มันค่าลูกหน่อยนะท่านเรา
แม่น
<laughs>
ไป
แม่นแม่น
จันรถตำมันจันมันยาก
โอ้
หาแต่หยากินเลยอัดหยาเลยบ่มีว่าหัวอาหารนะมีหยังแต่คนซื้อกินกับทุกมื้อไปซื้อหัวอาหารมื้อ
กิน <laughs> แม่นอยู่ครับแม่นอยู่แม่นอยู่
เพราะต้องให้อิ่มเฮ้ย
มีหลายตัวบ่มันเฮามันเฮามีกล้วยหลายบ่ยัง
นี่ก็กะหลายก็ออดปอดเด็ด
โอ
อื้ ม
หลายก็ออดปอดเด็ด
เอาแต่แต่ว่ามีมั่วใหญ่ใหญ่ใหญ่
จ้าบ่มีนี่
เนี่ยมันสูงสำเร็จมันเพียงข้อของสุดเสีย
ก็สิประมาณสูงประมาณเท่าใดล่ะแม่ร้อย
จักแล้ว
สี่สิบได้บ่
ได้ได้
ประมาณเนาะประมาณครับประมาณ
จ้าประมาณได้ได้เพราะว่าโตโตขายไปแสนเก่านั่นจะห้าสิบ
เออเออ
เพิ่นเพิ่นเขาไปวัดเลย
อ๋อครับ
อืมไปวัดนี่เลย
สูงก็ดีหน่อยนึง
มานะมานะมานะตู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 
หูหูพอดอก ไม่ถึงลูก เดี๋ยวนะ
เจ้าจังมือก็
เดี๋ยวสี่หมื่น